汉语教程第三版第一册上 หลักสูตรวิชาภาษาจีน พิมพ์ครั้งที่ 3 เล่มที่ 1A 第三课明天见 บทที่ 3 เจอกันพรุ่งนี้ หรือพบกันพรุ่งนี้ 课文 บทเรียน 一学汉语 1เรียนภาษาจีน A ถามว่า你学英语吗 คุณเรียนภาษาอังกฤษไหมครับ B ตอบว่า不学汉语ไม่ครับ ผมเรียนภาษาจีน A ถามว่า去北京吗 คุณไปปักกิ่งไหมครับ B ตอบว่า对ใช่ครับ 二明天见 2พรุ่งนี้เจอกัน A ถามว่า你去邮局寄信吗 คุณไปที่ไปรษณีย์ส่งจดหมายไหมคะ B ตอบว่า不去去银行取钱ไม่ค่ะ ไปธนาคารถอนเงินค่ะ เอพูดว่า 明天见 พรุ่งนี้เจอกันค่ะ บีตอบว่า 明天见 พรุ่งนี้เจอกันค่ะ เซิงฉือ คำศัพท์ใหม่ อี เสวีย แปลว่าเรียน เอ้อ อิงหวี แปลว่าภาษาอังกฤษ อาลาป๋อหวี แปลว่าภาษาอาหรับิก เต๋อหวี แปลว่าภาษาเยอรมัน เอ้อหวี แปลว่าภาษารัสเซีย ฝาหวี แปลว่าภาษาฝรั่งเศส หันกัวหวี แปลว่าภาษาเกาหลี ยื่อหวี แปลว่าภาษาญี่ปุ่น ซีปันหยาหวี แปลว่าภาษาสเปน ซาน ชี่ แปลว่าไป ซื่อ ตุ้ย แปลว่าถูกต้อง อู เหยวจีแปลว่าไปรษณีย์ ลิ่ว จี้ แปลว่าส่งจดหมาย ชี ซิ่น แปลว่าจดหมายหรือเมล ปาหยินหาง แปลว่าธนาคาร เก้า ฉี แปลว่าถอนเงิน สือเฉียน แปลว่าเงิน สืออีหมิงเทียน แปลว่าพรุ่งนี้ เทียน แปลว่า กลางวัน สือเอ้อเจี้ยนแปลว่า เห็น สือซาน ลิ่วแปลว่าหก สือซื่อ ชีแปลว่าเจ็ด สืออูจิวแปลว่าเก้า จวนหมิง ชื่อเฉพาะ เป่ยจิง แปลว่าปักกิ่ง เมืองปักกิ่ง ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม นะครับ